ล้มเราไปฟาดกับเสาอะ ก็ม่วงๆอะแต่เขาน่าจะเจ็บอะเพราะเขาล้มไปแรงอยู่ ขอไปล้างมือก่อน คือแม่งต้องกดสีเว้ย วาง
เหมือนอันเนี้ยมันเป็นมีตั้งแต่สมัยก่อนนะเมนูเนี้ย
ไม่ไม่ใช่มันกลัวเราสองคนกินไม่หมด
อย่างน้อยผมกระแส จะได้เปลือกวันอาทิตย์ เนี่ยเอาไว้ตอน